สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสวนแต่เช้าเลยนะคะ มาดูฝรั่งกิมจูนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ประจำสวนเลยนะคะ ที่ปลูกเลี้ยงแค่ต้นเดียวนะคะ ตอนนี้จะเข้าสองปีแล้วนะคะ ก็ได้กินผลเขาตั้งแต่ปีแรกที่ปลูกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือดกมากนะคะ ก็เลยมาดูว่าผลไหนที่พอที่เราจะห่อเขานะคะ เพื่อไม่ให้แมลงมาเจาะมากิน หรือว่าเกิดเชื้อราอะไรพวกนี้นะคะ ก็เลยต้องมาดูนะคะว่าเขาพอที่จะห่อได้ไหมนะคะ ลูกกำลังกลมสวยเลยนะคะ สำหรับกิ่งนี้นี่เยอะมากเลย เป็นกิ่งเดียวที่มีถึงเก้าลูกเลยนะคะ แล้วก็ห้อยย้อยตกลงมา โอ้โห กิ่งจะหักให้ได้นะคะ แต่ว่าความเหนียวความทนของก้านกิ่งเขาเนี่ยก็แข็งแรงนะคะ ออกทุกกิ่งเลยนะคะ มากน้อยคละกันไปเนี่ย บางกิ่งก็จะมีสองลูก หนึ่งลูก กำลังออกใหม่ๆก็มี อย่างกิ่งนี้ก็มีสองลูกนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิ่งเล็กนะคะ กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย ถ้าสองลูกนะคะ แต่ลูกเขาถ้าโตเต็มที่แล้วนี่คือ กลมใหญ่เท่ากับกำปั้นผู้ใหญ่เลยนะคะ เคยกินมาแล้วนะคะ รอบหนึ่งต้นนี้สูงแค่เมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้สูงเยอะเพราะว่าเราก็พยายามตัดกิ่งเขาไม่ให้สูงเยอะเพื่อในการดูแลรักษาด้วยนะคะ เป็นต้นเดียวที่อยู่ใกล้ตานะคะ ก็เลยได้ดูแลรักษาแบบเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะกิ่งนี้วันนี้เราก็จะมาห่อเขานะคะว่าเอ่อให้มันสวยงามนะคะ แล้วก็ไม่ให้แมลงมากิน แล้วก็เป็นการไม่ให้มีเชื้อราด้วยนะคะ ก็จะห่อกิ่งนี้ที่มีทั้งหมดเก้าลูกด้วยกันนี้นะคะ โอ้โห ห้อยย้อยตกลงมาเลยคิดว่าได้กินทุกลูกนะคะ ได้กินทุกลูกแน่นอนเลย เก้าลูกนี้นะคะ เราจะห่อเขาด้วยถุงพลาสติกนะคะ ตอนนี้ก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราก็เปิดช่องอากาศข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้อับชื้นหรือว่ามีน้ำฝนเข้าไปแช่ขังนะคะ ก็ไม่ใช้กระดาษนะคะ เราใช้พลาสติก เพราะว่ากระดาษนั้นเวลาโดนฝนก็เปื่อยแฉะตกลงมา มันก็ได้มาใช้ถุงพลาสติกอยู่ดีนะคะ ก็เลยใช้ถุงพลาสติกเลยนะคะ ตอนนี้เราจะให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนกับเขานะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของต้นฝนแล้วนะคะ ก็พรวนดินให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เอาหญ้าออกพรวนดินเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้โรยรอบๆต้นของเขานะคะ เพื่ออาให้ปุ๋ยในช่วงแรกก่อนที่จะเข้าฤดูฝนเต็มที่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๋ยนั้นเราก็พยายามให้สามเดือนครั้งหนึ่งนะคะ ก็รดน้ำให้ฉ่ำต้นนี้ได้น้ำประจำได้น้ำสม่ำเสมอจะไม่มีปัญหาเรื่องของการขาดน้ำนะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนเราก็เว้นๆหน่อยนะคะ วันไหนฝนตกเราก็ไม่รดนะคะ ช่วงนี้เราก็เป็นการให้ปุ๋ยเราก็รดเขาซะหน่อยนะคะ คนที่ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ แนะนำเลยนะคะ ฝรั่งกิมจูเลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะคะ แล้วเราก็ตัดแต่งได้นะคะ ไม่ต้องให้เขาสูงมากนะคะ กินลูกมีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึงห้าเท่าเลยนะคะ เคยรีวิวแล้วนะคะ ต้นนี้เมื่อตอน สองสามเดือนที่ผ่านมานะคะ ช่วงที่เขาออกลูกเล็กๆอยู่นะคะ ก็รอดูผลใหญ่เต็มที่นะคะ จะมารีวิวอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับผลไม้ประจำสวนของเรานะคะ ฝรั่งกิมจูนะคะ บ้านไหนยังไม่ได้ปลูกเลี้ยงแนะนำเลยนะคะ นำมาปลูกเลี้ยงไว้ดูเป็นผลไม้มีประโยชน์สำหรับเราเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่รากจนกระทั่งถึงใบเลยนะคะ สรรพคุณก็เยอะมากเลยนะคะ สำหรับฝรั่งกิมจูนะคะ ผลไม้ประจำสวนของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ